โอ้ย กล้องก็คือมืดแท้ ก้อยหนูแพง ก้อยหนูจ้า ก้อยหนู สบายดี มาพบกับพ่อกันนาตาลีกาเพ ผู้ทุกคนพี่น้อง คนหักอะไรคนสร้างก็มี ทั้งไทยทั้งลาวและต่างประเทศพี่น้อง สบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อ เว้าบ่ถูกแน่มื้อนี้ ก้อยหนู ตอนเที่ยง กินอยู่ตูบน้อย อันกล้องกระย่านความงามของนาตาลีพี่น้อง ยุ่มออกยุ่มเข่าอยู่ เอาอดเอาอดเอาไปเดียวมันกระเทินได้ขึ้นมาเทิงแล้วกี่ขั้นไปบอนใหม่ ก้อยหนูใส่มะกอก นั่น เอาอีกแล้ว เห็นบ่ค่ะ นางมากินหอม หาคำไข่คำเขาบ่มักใหญ่ในอื่นน่ะมักใหญ่อยู่พี่น้อง มันใหญ่ในยำยาก อืม มื้อนี้อาจารย์สุบันชวนไปบุญบ้านนั้น น้าพ้องติว ก็บ่ได้ไป ของนั่นคือมืดบ่ ถือกับนางตัวนี้พี่น้องจักหยังมาปัก หาก็บ่เห็นคัน มันคัน หึ แซ่บๆพี่น้อง ก้อยหนู อืม โอ้ยขมุกตัวนี้ เวลาก็ไวไวบ่ได้ถ่านางนะ ไปอยู่บำบำ นางจะมาเล่าให้ย่ำมาทันเวลาพี่น้องเอ้ย จักสิแค้นจักสิ อื่นก็บ่ทัน ก็ดีกันจะบ่ได้กินหลายเวลาไว อืมพอเนาะ แซ่บ ก้อยหนู ตอนเที่ยง อืม อ้าย ไก่ไปมาดินขี้เถ้าอีกพี่น้องเอ้ย เหยียบคอไก่น้อยตัวนี้ดิ แบบว่าเพิ่นลิ้นขี้เถ้ามาแต่บ่อนอื่นเลยพี่น้อง มาพม่าสั่นขนใส่นาง ควนคุ้มโลด ขี้เถ้าติดในกระโตมันหั่นเด้มาละมาสั่นใส่เฮาอยู่นี่ อืม ยุงกินหลัง ไก่นี่ก็เพ่ๆ ลูกน่ะนั่งย่างเบิด เขามันสอดไก่ป่านะ ก็ใหญ่ไว้เด้พี่น้อง ใหญ่ไว้ตัวสำกาสำกานี่งามๆบานเพอเวอร์เลยเขานางนะ มาเด้อทุกผู้ทุกคนทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าพี่น้องยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนตอนเที่ยง จะได้ก็เป็นกำลังใจให้นางพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้นางเด้อพี่น้องเขามีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง พอได้มี กำลังใจนะคะ แซ่บแซ่บก้อยหนูพี่น้องเอ้ย เอา ให้ประชันขี้พูดอีกแล้วมันเนี่ย เด็กน้อยคือแนมแต่ไปตีนถิ่นความตีนถิ่นนางหำพึ่งบ่หำพึ่งบ่ จอดคักๆจอดคักๆจอดจอดคักๆเป็นไรเนาะพี่น้อง คันเจท่าพยังเฮิงเนาะจะได้บ่ ไปขายกาแฟเด้อพี่น้องไปเปียเนาะ ขายกาแฟก่อนจ้า มุมไปก่อนยังมีวันตอม มาแล้ว งุ้มไว้อยู่ยังแมงวันตอม โอ้ย ไปได้กาแฟมาในพี่น้องมานี่นะ โอ้ยกำลังกินข้าวแซ่บ กินกาแฟก่อน จังซี่ละก้องกับหนานางนะพี่น้องจักมันเป็นหยังมันย่านบ่หนากล้องย่านหนาหนาย่านก้องบ่ยุ่มวับยุ่มวับ เหิงเติบเพิ่นสิได้พี่น้องเอ้ย จักจักถุง ประมาณมื้อนี้มื้อนี้มาแน่ หัก งวดหนึ่งน่ะติดหนี้แต่เช้าพู้นบ่มีเงินทอนติดไปก่อน พ้อกันจั่งเอาบ่พ้อแล้วก็แล้วไป งวดนี้น่ะได้ ได้ห้าถุงกับกับสี่จอก พอได้ค่าหมากค่าพลูพี่น้อง คือกินตวงๆจั่งซี้ ตอดยาวกินกระเทิงเอามันบ่ถึง มาเข้ากอมาเข้าอั่น เข้าตอซั่นเข้านางเลย โอ๊ย ที่ละเป็นแม่ค้าเนาะพี่น้องบ่ว่ากัน แม่ค้าแม่ขายบ่ว่ากัน อ้ายติดถิ่นเนี่ยมันเงินกระเดิงข้างลูกนี่นะงับลงแน่ อื้อหือ ในมะกอก กาแฟนั่นก็ขายมาแต่โดนแล้ว สิบสี่สิบห้าปีพี่น้องงงยิงงงยุงยังโคงกระพัง นอกบุเป็น ขายไปทำเฮามี ขายทำเฮาได้ ได้เงินทำใดซื้อมาทำนั่น ถึงหมดเป็นเงินบาทไว้เทื่อละร้อยสองร้อยบาทก็ซื้อมาสามารถจุบเครื่องเขาแล้วก็มาเอามาไว้ขาย ก็ได้นะ โอ้ยคือมืดแท้เนี่ย จำจิ้มคำเขาบ้านเพอเวอร์เลยพี่น้อง ตะกี้ตะกอนนั่นก็เคยอยู่ร้านอาหารอยู่กรุงเทพ เรื่องพระเจ้า เวลาลูกค้าเขานะมูก็ไม่ลุกเลยพี่น้องไม่ใช่นั่งลุก เพื่อกลับมาละเบิดหมูกินเบิด อุปต้อนรับลูกค้านะ แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งตลกตลก เพิ่นก็มีเมียแล้วแหละ อันนั้นเพิ่นว่าตลก นั่งนั่งอยู่ซื่อพี่น้องบัดหัวแล้วก็หัวบาดเดียวพี่น้องหัวแล้วก็นั่งเห็นหน้าเห็นหน้าตาเฉยเลยคือบ่หัวนี่นาตาลีน่ะหัวจนเจ็บท้องพี่น้อง คือจะว่านั่งคือเฮานี่ แบบเขาตลกนะ คือตลก นั่งอยู่บ่ปากบ่จริง บัดหัวแล้วก็หัวตาดบาดเดียวเลยก็นั่งเฉยเลยเฮ็ดคือบ่จักหยังนี่ เฮ็ดซื่อๆอยู่ นาตาลีน่ะพออยู่แต่น้ำลาวเลย พอม่วนแต่น้ำลาว ก็หัวแข็งแรงเขียวไข่พี่น้อง เพิ่นเป็นคนตลก ตลกสุดยอดอันดับหนึ่ง หักยอมแต่เวลาเพิ่นนั่งอยู่ซื่อๆน่ะนั่งอยู่ในโต๊ะ เวลาลูกค้าว่างอะนะนั่งอยู่ แล้วก็หัวตาดขึ้นมาเนี่ยก็ ลักงับงับปากลงเฮ็ดคือบ่หัวนั่นซื่อๆเฮ็ดหน้าตาซะเลยคือบ่จักหยังหั้นนะเฮ็ดซื่อๆอยู่เฮาผู้คนข้างๆน่ะหัวจนเมื่อย เราเป็นคนตลกเฒ่านำมักมัก มักนิสัยเลา ผู้ใดเดะมาขายกะแลม มาขายไอติมบ่กระดิ่งกระดิ่ง ว่าแล้วก็อยากไอติมเด้พี่น้องแต่คราวอยู่ อั่น อยู่โรงงาน อันเขา เอ๊ยบ่แม่นบัก แม่นไอติมเนี่ยเขียงงัว <laughs> เขียงงัวแท้ๆเด้พี่น้อง ว้าย คือมืดแท้กล้องนะ เสียงงัวร้อง นั่งว่าเสียงไอติม งัวเถิก ที่แม่นหาผู้สาว พี่เด้อผู้สาวนั่งอยู่เทิงตูบพี้ อ๋อ ไปเลียขี้ดินดากให้เต็มสภาพ จักไปเลียขี้ตมใส่ วงตาดำครึ่งอยู่ เอาล่ะค่ะพี่น้อง เวลาก็บ่ท่าเนาะพี่น้อง บ่อยากไปไปเวลาแม่ละไหล บ่อยากไปเวลาผ่านมาไหลพี่น้องเอ้ย ขอฝากบรรยากาศส่ำนี้เนาะพี่น้องป่นกบ ก้อยหนู ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง อย่าลืม เป็นกำลังใจนะเนาะพี่น้อง หอมป้อม อืม ที่ได้พักเด้ กาแฟซากาแฟลือเด้ออันนี้นะเด้อเปิดมาหลายปีแล้ว บ่ทันใจจะเห็นเด้ มันขึ้น มันได้น้อยดูนะเชียโล กล้องกับมือ มันเพื่อกินนอนบ่หลับพี่น้องข้างตะลือ โอ้ยจะปะเข้ากันได้พี่น้อง กิน กินเผ็ดๆร้อนๆร้อนๆพอมากินเย็นๆครับประคักแท้ น้ำแข็งเข้าคอ อืม ไปเลยพี่น้อง ไปเลยพี่น้อง เวลาไปป้านางเลย สบายดี สบายดีค่ะ อ้ายงัวไปเขาเฮือนนางบ่เอาแม่ชู